ฉันก็ไม่ได้ขออะไร ลักไก่เลยละกัน ลักไก่ไปก่อนไปเลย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 โอ้ จีจ้า
MinORu hoodie MinORu เลกกิ้ง MinORu มินิสิบสี่ และ MinORu แพ็ค สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
โอ้โห แฮะ เอาละวันนี้เราจะเปิดประมาณ สองหมื่น บาทนะครับมาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่รวมกับของเก่าก็คือ สองหมื่นห้าพัน นะคุณผู้ชมรวมกับของเก่าอะดูซิว่าจะถึงแสนไหมไอ้น้องกับการที่เป็นแบริลเลเวลสิบ ก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างก็รู้กันอยู่แล้วนะว่ามันเป็น skin ปืนนะครับเป็น skin ใหม่ที่สามารถอัปเกรดเลเวลได้นะครับนี่วิธีการอัปเกรดก็จะอยู่ตรงนี้นี่ครับเลเวลธรรมดานะครับนี่คือเลเวลสองนะครับเราก็จะได้ max มาเห็นไหมจะเป็นสีชมพูปากปืนจะเป็นสีชมพูเห็นปะครับ นี่เก็บเสียงอ่ะอันนี้เลเวลสามนะครับก็จะมีสีลุ้งตรงนี้ขึ้นมาคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยสีชมพูมันจะแบบแน่นขึ้นอ่ะเห็นปะความเก่ามันจะน้อยลงอ่ะอ่ะส่วนเลเวลสี่นะครับก็ง่ายๆก็คือพูดกันง่ายๆเลยคือ StatTrak เวลาเราฆ่าคนได้มันก็จะอยู่ในนี้มั้งเออถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วก็อันดับห้านะครับ นี่คืออะไรอ่ะอ๋อมีโยนปืนว่ะ คือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แอนิเมชันเออ ดูครับ การโชว์ปืนที่แบบมีโยนปืนด้วยนะครับอันดับหกก็เป็น kill feed อันนี้คือผมอยากได้มากผมรู้สึกมันเด่นดีแล้วก็เจ็ดก็จะเป็นพวก gift ต่างๆนะครับเนี่ยเจ็ดก็คือสวยละเริ่มสวยมากๆละเห็นไหมแปดก็จะมีแบบว่าปืนมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับก็คือจะมีแบบพวกหมีพวกอะไรเกาะผมอยากรู้ว่ามีใครถึงเวลสิบแล้วไอ้พวกนี้มันเอาออกได้ไหมอ่ะคนดูคือผมว่ามันยาวไปอ่ะแต่หมีน่ารักโอเคเก้าก็เวลาตายเป็นศพนะครับกล่องก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้แล้วก็สิบเป็น scope นะครับ scope น่าจะได้ถึงเลเวลหกเลยเพราะว่าก็ทุก scope ที่มันใส่ได้กับปืนกลอ่ะคุณผู้ชมดูดิก็จะเป็นลายเสือสวยอยู่นะ จริงๆใช้เจ็ดขั้นนะแต่ละขั้นดูมันจะมีบอกนะครับ นี่ ขั้นสอง ก็อัพเลยละกัน นี่ เป็นยังไงเล่าแล้วขั้นสามใช้สามอันขั้นสี่ใช้สี่ขั้นห้าใช้ห้าโอ้ ขั้นหกใช้ห้าเจ็ดหูเยอะมากแล้วก็เราสามารถย่อยได้ด้วยนะคุณผู้ชมถ้าเราไม่ได้ใช้อะไร นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับสามารถเอาแต้มเนี่ยแต้มเนี้ยมาแลกเป็นแบบของย่อยพวกนี้ได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมน่าจะย่อยอันนี้น่าจะใช้อันนี้หมดเลยย่อยแล้วมันก็จะเอาเนี่ยแหละน่าจะใช่ประมาณนี้แล้วกันในกล่องก็จะมีปืนมากมายนะคุณผู้ชมปืน Beryl นี่เวลาเอาไปย่อยเราจะได้ใบนี้สามใบนะครับซึ่งใบสีฟ้านี่คือเอาไว้อัพขั้นแบบที่โชว์ให้คุณผู้ชมดูเมื่อกี้แล้วก็จะมี เอ็ม สองสี่ เอ็ม สิบหก เอ เค ทองสกานี่สกานี่คือผมอยากได้อยากได้มากสุดละตอนนี้ คิว บี แซด อะไรพวกนี้นะ เอ็ม สี่ เนี่ยอะไรพวกนี้ครับก็จะมีเยอะแยะแล้วก็จะมีเศษที่เอาไว้อัพด้วย อ่ะเออแล้วก็ลืมบอกอีกอันนึงนะครับก็คือเวลาเราเข้ามาที่ Store แล้วกดที่ item เนี่ยตรงนี้เราสามารถซื้อได้สิบอันสิบอันเนี่ยสามารถเปิดได้หนึ่งกล่องนะครับหรือคุณเลือกไปที่ตรง gift เนี่ยครับกดกล่องด้านขวาบนเนี่ยมันก็จะมี quest เห็นปะครับพอคุณทำ quest เสร็จเนี่ยคุณก็จะสามารถมาแลกกล่องพวกนี้ได้ซึ่งเอาไปเปิดกล่องได้อีกนะคุณผู้ชมโอเคครบ ขอสักสิบกระบอกวะสิบกระบอกไปเพื่อนสาม สอง หนึ่ง action ปึ๊บ มาหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่ง สกา Beryl โอ้โห เอ เค ทองโถ่เอ้ยเอาไปขายได้เอาไปขายได้สาม สอง หนึ่ง ลุย สามสิบกล่องแล้วนะเพราะเมื่อกี้เราไปสิบละเมื่อกี้ยี่สิบอ่ามาอีกหนึ่งว่ะ ได้ เอ็ม สี่ มาเพิ่มครับกับ เอ ดับเบิลยู ทองแล้วก็ Beryl มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งว่ะน้องๆ เอาหน่อยเว้ยเฮ้ย ไปกันต่อ ของมันกำลังขึ้น ของมันกำลังขึ้นครับคุณผู้ชม ฮู้ฮู้ ไม่มีทองว่ะคุณผู้ชม สามพัน บาทมันจะมี หนึ่งหมื่นสองพัน point มันควรจะได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง กระบอกซึ่ง สามพัน หนึ่งหมื่นสองพัน point เท่ากับว่าเราจะเปิดได้เราจะเปิดได้ประมาณหกครั้งเออประมาณเจ็ดครั้งอันนี้เราเปิดไป สี่ละ ห้า แต่เราได้มาหนึ่งแล้วนะเราได้มาหนึ่งแล้ว มาหนึ่งทองว่ะ Beryl สกา เฮ้ย มันก็ไม่แย่นะแต่มันก็ คือเปอร์เซ็นต์ไอ้อันเนี้ยมันออกน้อยนะคุณผู้ชม มันก็ไม่แย่เอาจริงๆอ่ะมันก็ไม่แย่แต่แบบว่ามันก็มันก็ได้อยู่อะใช้คำว่าได้อยู่แล้วกันอันนี้ได้อยู่แปลว่าอ่ะ โอเค ไปกันต่อครับ เออโอ้โหแห้งเลยว่ะคุณผู้ชม ครั้งที่เจ็ดปะต่อไปถ้ามาอีกกระบอกหนึ่งคือคุ้ม เปิดเลยละกัน โอ้โห เอ เคอีกแล้ว โอ้ณตอนนี้มันเหลือสามร้อยแล้วครับเดี๋ยวน่าจะเหลือห้าสิบบาทไปแล้ว สามพัน แรกต่อครับคุณผู้ชมช่วยนับด้วยนะว่าผมเปิดกี่ครั้งแล้วช่วยนับด้วยน่าจะนี่น่าจะครั้งที่แปดปะ โอ้เพื่อน ก็เกินไป ใจร้ายเกิน ไปต่อ ทอง เอาละ อย่างน้อยก็ยังดีกว่า เอ เค ทองเพราะเราสามารถเอามาอัพได้แล้วกันแต่ว่าดวงไม่มาเลยว่าเพื่อน โอ้เกมที่รักโอ้ คิว บี ยู เยอะเกินไปกันต่อเราจะแบบไม่หยุดแล้วขออีกหนึ่งทองอีกหนึ่งทองแล้ว restart โอเค X เอ เค เอ เค แม่อุตส่าห์แบบ หลอก reset reset ครับคุณผู้ชม reset ไม่ใช่ SCAR นี้นี่เราจะเอา SCAR นี้ ไม่ใช่อันนี้ ใช่หรอมันออกเหรอเมื่อกี้เอาดีๆจริงปะเนี่ยขอไปเช็คก่อนนะคุณผู้ชมเผื่อผมโดนหลอก ว้าว ได้จริงว่ะได้จริงโอเค จบต่อไป เอ เค จะออกรัว เอ เค จะออกรัวไอ้ทุยต่อไปแบริวจะออกรัวๆครับ เนี่ยพูดผิดไง เมื่อกี้ เอ เค จะออกรัวแบริวออกรัว ฟังอีกครั้ง PUBG แบริว ออกรัวๆ ผมเปิดเท่าไหร่ละคุณผู้ชมสิบสามครั้งเหรออ่ะ ครั้งนี้ครั้งที่สิบสี่ต้องมาหนึ่งจะได้ไม่เกลือมากครั้งที่สิบสี่ต้องมาหนึ่ง ถ้านับเมื่อวานอีก หกพัน หมื่นสองพัน บาท หนึ่งหมื่นสองพัน บาทได้สามกระบอกโอ้เค็มเกินโอ้ อะไรก็ได้ผมไม่สนละจริงๆอะไรก็ได้ โอ้โห พักก่อนแม่หนอกแม่บอกให้น้องพักผ่อนไป ไม่ได้ไล่นะกด แมวแมวให้โชคจริงป่าวะเขาว่า โชคเฮียอะไรล่ะโอ้ เฮียอย่างร้อนเลยว่ะคนดูออกเข้าใหม่ผมว่าออกเข้าใหม่ไอ้ขออีกทีขออีกที ขออีกที หมื่นหนึ่ง ออกกระบอกเดียวโอ้โห คือแบบ ทีเผลอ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  มากาโตสมาลากาเตสมากาเตสมาลากาโต PUBG เจ้าจงแวลิวสีชมพูให้ผมหน่อย เล่นของอะผมอะผมบอกเลย อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับอันนี้แหละของจริงคุณผู้ชม คุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยสองกระบอกไปเลยเพื่อนผมขอสองกระบอกไปเลยเพื่อน เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยแบริว แบริว ไวพอดไม่เจ็บเบิร์ดโอ้ แบบเจ กูถามจริงๆเธอโอ้โห อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับ ผมเป็น partner ที่ซื่อสัตย์กับคุณมาตลอด skin เราก็ทำร่วมกันโฆษณาตลอดขอให้ผมสักหน่อยเถอะ ไปไป กดแม่งเลยสัตว์โอ้โห กูจะตายโอ้โห โอ้ยโอ้ยใช้ได้อือต้องเป็นคนเกาหลีแป๊บนึงนะคุณผู้ชมมันเกมเกาหลีไง안녕하세요 그대요 Open Open 가샤 PUBG you know 예 사랑해 어떡해 빨리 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 예. 오, 진짜 진짜 에이 어떡해 어떡해 기가 가문아 여보시오 그냥 마카오스고 빨리 고 거스가 예. Are you ready? 하나, 둘, 셋, 셋. 오, 괜찮아, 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 괜찮아. 하나, 둘, 셋, 셋. ไอ เหมือนเดิมโอ้เกาหลีไม่ช่วยโอ้ โอ้โห กำหมัดจัดกูบอกเลยกูกำหมัดจัดไอ้สัตว์เฮ้ย เก็บทรงไม่อยู่หรอกคนดู เชี่ยหมื่นหนึ่งออกกระบอกเดียว เหลือเชื่อ เฮีย คือปกติเนี่ยเราจะได้รับจาก PUBG เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นการจ้างหรือ partner อันนี้คือคือคุณเอาทุนคืนแล้วใช่ไหมครับคุณกำลังจะถอนทุนจากผมใช่ไหมครับ PUBG เฉยๆละขอเป็นแบบ เอ เค ได้ป่ะ เอ็ม สิบหก อ่ะผมอยากได้พวกนั้นมากกว่าตอนเนี้ยมันคอนเทนต์ดีว่ะ คือแบริวมันแบบ มาดิมาดิมึงกับกูตายกันไปข้างอ่ะมา มาดิไม่เล่นเกมแล้ววันเนี้ย มึงกูตายกันไปข้างมาดิ ไม่รู้จักเทพเจ้ากาชาเหรอวะตายไปข้างมาดิ มาดิโถมาดิโถมาดิไอ้เหี้ย มาดิกองทองอะมาดิกองทองกับเพื่อนกองทองกับเพื่อนโอ้โห โอ้โห shit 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 สนับสนุนผมได้นะคุณผู้ชม ให้กำลังใจผมได้ ให้กำลังใจผมได้ท้อจัดเลยว่ะคนดู โอ้โหเฮียเออ โอ้ สองหมื่นห้าพันบาทสามกระบอกไอ้สี่กระบอกเฉลี่ยกระบอกละหกพัน What are you doing PUBG หมดนี้คือสามหมื่นถ้าแบบหมดเลยอะขอสักห้ากระบอกได้ไหมคืนทุนจากเมื่อกี้ขอห้ากระบอกเพื่อนไป แบริวแบริว โอ้โหก็ได้อยู่อ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่วะได้อยู่วะไปกันต่อ มีกลิ่นแปลกๆ กี่ครั้งละ กี่ครั้งละคนดู อ่ะครั้งสี่อันนี้ครั้งที่ห้า เจ็ดต้องมีหนึ่ง เจ็ดต้องมีหนึ่งเพื่อนเจ็ดต้องมีหนึ่งเมื่อวะตามหลักอ่ะ เออ เบริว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  โอ้ ย เป็นอะไรกับ เอ็ม สิบหก วะเพื่อน เออ เออ มา อย่างนี้ได้ต่ออย่างนี้ได้ไปต่ออย่างนี้ได้ไปต่อ อย่างนี้ได้ไปต่อเอาเว้ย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 หนึ่งกระบอกมาแล้วผมเชื่อว่า สักวันหนึ่งคนเราจะประสบสำเร็จโอ้ยคนเราจะประสบความสำเร็จถ้าเราขยันหมั่นเพียรที่จะเติมเงินเข้าไปแล้วเปิดเรื่อยๆยังไงวันหนึ่ง เงินคุณก็จะหมดเงินคุณก็จะหมด เอาแล้วแล้วแล้ว ไป แง้มแห้งเลยว่ะ ถ้าได้กระบอกนี้สำหรับกูคือเท่าทุน เอ้ย สามหมื่นบาทแล้ว ไป Let's go boy we can win แบริลหรือไม่ก็ ไอใบสีฟ้าไป เปิดหัวสวยเปิดหัวสวยเปิดหัวสวยนะโม ของขังขังทั้งนั้นน่ะเด็กๆก็ร้องไห้กันละงมคือดูนานๆตาจะบอดเพราะกล่องมันสีทองอลามซะเหลือเกินไป
나란 놈은
อ๋อ คุณผู้ชม หนึ่งหมื่น บาทนี่คือเงินคนดูนะอันนี้ช่วยกันโดเนทเข้ามานะครับอันนี้คือเงินพวกมึงมึงต้องช่วยกันเชียร์ถูกป่ะ เงินของพวกเราเราต้องโอ้โหเหี้ยสามทองว่ะคนดูเหี้ยสามครั้งสามทองว่ะ เงินของพวกเราไป มันช่างเป็นสีที่โปรดปราน แยกเปียด ไปกันต่อไปกันต่อ ทองมาอีกทอง เฮ้ยเหี้ยของจริงว่ะ เหี้ยพลังคนดูพลังคนดูพลังคนดูสามสองหนึ่ง action ก็ได้อยู่เดี๋ยวเราต่อไปถ้าได้ทองเราจะกดทองก่อน
나란 놈은
ไม่น่าพูดเลยว่ะ ฮิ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 เงี้ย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 วู้วู้ไป ทอง มา เฮ้ย เฮ้ย เป็นยังไงเล่าเปิดทองสองก่อนเลยไหมไป เฮ้ยยังได้หนึ่งไอ้เหี้ยอย่างดีที่ให้กูโอ้ยมาดิครับ PUBG มาดิครับก็มาดิครับเงี้ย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  เนี่ย ท่อพังไรสัตว์ ท่อพังไรเหี้ย โอ้ รีดีกว่าผมว่ารีดีกว่าที่เผลอไปดิไอสัตว์ใครเขาจะรีกันเล่าโดนกูหลอกแล้ว PUBG มึงโดนกูหลอกแล้วจริงๆไอสัตว์แม่งหลอกกูนี่วันนี้กูแค่มานั่งเปิดกาชาคือกูเหนื่อยจัดเลยเนี่ยเอาดูดูอ่ะกดกดกดนี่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 เมาส์เมาส์เนี่ยกดกดที่เมาส์กดที่เมาส์กดที่เมาส์โอเค พอกันอ่ะพวกมึงอ่ะพอกันเฮียพอกันพอเป็นเฟี้ยวโถพอกันน่ะนี่กดปุ่มนี้กดปุ่มนี้กดกด เออ พอกัน หนักไปเช็คบ้างนะสมองอ่ะกูอ่ะ หนักแล้ว ยังไงก็ทองรอบเนี้ย เห็นปะ เห็นปะไป แช่ ไปเปิดต่อคุณผู้ชม อ้าว อะไรอ่ะ มันต้องไปที่กล่องดิเพื่อน อ่ะเมื่อกี้มึงโกงกูอันนี้มึงต้องให้แบริวกู ไอ้สัส ไอ้ เฮ้ย ไม่เอาแบริวไปขายไม่ไม่ครับเอามาย่อยดีกว่า ย่อยเลยแล้วกันผมว่าคุณผู้ชม หลอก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 